ครับผมนายตังหลอดสุขช้งนะครับจากไร่ท้องหล่อนะครับอยู่ที่หมู่ที่7บ้านหมองของ,งนู้นตำบลแม่สามอำเภอศรีส,สัชนาลายัยจังหวัดส,สุขโขทยัยนะครับจริงๆแล้วทําสวนมาหลายอย่างนะครับครั้งแรกเลยเราทําถั่วเนาะหลังจากนั้นมาก็เริ่มปรับเปลี่ยนหลังจากทําถั่วเหลืองแล้วก็จะมาเป็นทําทส้มเขียวหวานหลังจากทําส้มเขียวหวานแล้ว ดูแล้วช่วงนั้นราคามันแปรปวนรวมทั้งใช้สารเคมีเยอะนะครับก็เลยเริ่มคิดว่าเอ๊เราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะอยู่ได้ครัวนี้ก็เริ่มนำอลองกองลองังศาสตร์มาปลูก,กแล้วก็เงะอะพอเริ่ม3ปีเงาะก็เริ่มได้ผลเงาะนี่ให้ผลเร็วครับ3ปีก็ได้ผลละส่วน ลังศาสตร์ลองกองนั้นถ้าอย่างเปลี่ยนยอดมาประมาณ7ปีแต่ถ้าปลูกเม็ดก็ประมาณ10ปีขึ้นนะครับผมทําสวนมาประมาณปี2130ปีนั้นปลูกส้มประมาณ80กว่าต้นนะครับปี2 5 3 7ก็เริ่มได้ผลประมาณ7ปีนะครับปีนั้นก็ราคาดีนิดนึงประมาณเฉลี่ยล้วโลละหบาทช่วงนั้นอยู่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ฉานเคมีเยอะ นะครับสารเคมีก็ไม่เคยได้ใช้พวกยาฆ่าเชื้อลงเชื้อราแลายสิ่งหลายอย่างมก็ได้ใช้แค่แต่พืนพื้นแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับเนื่องจากว่ามันเปลี่ยนไปโรคโรคเปลี่ยนนะครับภูมิอากาศเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนนะครับมแมลงก็พัฒนาการนําหน้าเราโลกก็น,นําหน้าเราเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับพี่น้องที่ฟังตรงนี้นะครับเบือใครสนใจที่จะ,ะมาทําการเกษตรนะครับเพื่อที่จะหิวรอดได้ในวันนี้นะครับบางคน ตอนนี้เริ่มปลดเกษียณหรือใกล้ปลดเกษียณนะครับการจะลงทุนตรงนี้นะครับก็ให้ท่านอลองลองนำไปแต่ตองคิดดูให้ดีๆครับเพราะการลงทุนนั้นเราอยาหวังแต่กําไรบางครั้งอุปสรรคเยอะการจะทําหลายสิ่งหลายอย่างตรงนี้ครับอย่างแรกเลยต้องดูตลาดก่อนถ้าอย่างเราจะทําเพื่อค้าขายนะครับแต่ถ้าทําเพื่อการดํารงชีพแต่ถ้าทําเพื่อการดํารงชีพนะครับ ก็แนะนําให้ให้ดูพื้นที่ว่าท่านอยู่ที่จังหวัดไหนนะครับอยู่พื้นที่ใดนะครับเราสามารถปลูกผลไม้ได้หลากหลายไม่ต้องผลไม้อย่างเดียวใน,ในสวนเนี่ยในพื้นที่อของผมนี่หกไร่นี่นะครับจริงๆอย่างพวกเราเนี่ยถ้าทําเพื่อการลงชีพแล้วก็อยู่ได้เนี่ยทีสักสามไร่เราก็อยู่ได้ละนะครับเนาะแต่ถ้าอย่างจะให้พอรพอจะมีเงินเก็บเงินอะไรเนี่ยถ้าสักหกไร่นี่กํลาลังพอดีสําหรับครอบครัว นะครับสาหรับคนที่ปลดกเกษียณมานะครับเราใช้กําลังไม่เยอะนะครับใช้กําลังตัวเองบ้างแล้วก็ใช้ทุนที่มีนะครับอย่างยกตัวอย่างในสวนนะครับในจํานวน6ไร่เนี่ยจะมีตั้งแต่ทุเรียนนะครับงาะลังศาสตร์ลองกองแก้วมังกรมะละกอสับประรดแล้วก็ผักทุกอย่างที่เรากินครับปลูกได้ทั้งหมดคือเราใช้พื้นที่ทั้งหมดในงาในสวนนนะครับให้ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาบอกกาทุกตารางนิ้วนะครับทุกตารางเมตรเนี่ยให้ให้ได้ผลประโยชน์มากที่สุดเพราะาบางอย่างนะครับต้นไม้เนี่ยบาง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 ทีมันอยู่เกื้อกูลกันนะครับเราหาตัวที่มันเกื้อกูลกันเราไม่ต้องไปเอาที่มันฆ่ากันนะครับเพราะฉะนั้นในสวนผมเนี่ยมันจะอยู่ได้เพราะอยู่เกื้อกูลกันหนึ่งการปลูกอ่ะ เราไม่ต้องแบ่งเป็นโซนว่านะตรงนี้ต้องเป็นมะละกอนะตรงนี้ถ้าเราปลูกสลับกันนะครับหนึ่งการบริหารจัดการอาจจะย,ยุ่งยากนิดนึงในเรื่องของการบริหารจัดการแต่ดีตรงในเรื่องของการระบาดของโรคและมแมลงนะครับสมมุติว่า,มาแมลงที่มันกินเงาะมาเจียวทุเรียนมันก็ไม่กินละนะครับเนาะบางตัวนะครับกินลังสาดเนะาะม,มาเจอเงาะมาเจียวทุเรียนมันก็ไม่กินนี่ครับมันเป็นการบริหารจัดการโดยสภาวะแวดล้อมนะครับเราพยายามทํา ที่เราอะนะครับให้เป็นสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์คล้ายๆอยู่ในอ่าก็เรียกว่าอยู่ในธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับพอดีช่วงนี้นะครับก็ได้รู้จักการทางท่านดกรกรน,นะครับก็ได้นำก็เรียกว่อย่นมาใหนะ้ลาี่สนะครับอดช่งนี้นะครับก็ให้ลองใช้มาทดลองเปรียบเทียบอ่าอยู่ในช่นะครับตอนนี้ก็ใช้รปรียบเทียบ่าอยู่นะครับ่าระหว่าอยู่ดรทําอยู่กับของผมนะครับตอนนี นะครับเรากำลังเก็บรวบรวมประมวลผลข้อมูลนะครับแต่ส่วนทางส่วนแม่บ้านนะครับเขาใช้เต็มร้อยนะครับอันนี้เขาจะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นรังสากกระรองกองนะครับแต่ตรงนี้เขาจะห่างจากผมไปประมาณครึ่งกิโลพ่อก็มีมีเงาะแต่ปลูกทุกอย่างที่กินเหมือนกันนะครับอย่างละต้นสองต้นไว้กินนะครับนะหนักไปทางรองกองนะครับก็พอดีส่วนนี้นะเขาได้เขาเรียกใบคิวนะครับได้เก็บละนะครับได้ GAP แล้ว ของผมก็จะได้อีกส่วนหนึ่งฝั่งน้ำนะครับของแก็บนะครับของ GAP เพราะฉะนั้นถ้าใครฟังใครสนใจนะครับอยากจะได้พืชปลอดภัยนะครับติดต่อได้นะครับที่ที่สวนนะครับเดี๋ยวค่อยให้เบอร์ที่หลังก็แล้วกันนะครับแลอย่างหนึ่งเรื่องปัญหาของโลก,กมะเแรงนะครับมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่เราจะช่วยกันแก้ไขและช่วย ช่วยกันเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับณวันนี้เรามีกลุ่มผู้ใช้ชีวพันธุ์อยู่นะครับชี่อว่าพันธุ์ในกลุ่มไลน์ก็หวังว่าหลยหลายคนนะครับน่าจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับอีกประมาณ4เดือนนะครับเดินได้รู้กันว่าเนี่ยนะครับของดรกรตรงนี้นะครับ R D 2 5 5 1น่เนี่ยนะครับอีก4ีเดือนทุเรียนก็จะจะออกผลนะครับจะเก็บได้ก็วันนี้ก็อยากจะดูว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับผมกระทบหนาวพอกระทบหนาวชุบเนี่ยมันทําให้ดอกลน นาะก็ดูปีนี้ครับนวันนี้แหละนเนาะใช่ไหมวันนี้อากาศจะลด3ามองศานะครับวันนี้อากาศจะลดแล้วดูว่าถ้าหนึ่งอาทิตย์นะครับถ้ามันไม่หล่นเหมือนเมื่อปีที่แล้วก็ถือว่าน่าจะทําให้อะไรมันดีขึ้นนะครับเนาะขอให้ผมอ่าประมวลผลตรงนี้ก่อนนะครับเนาะถ้าได้ผลอย่างไรนะครับอ่าแล้วถ้าของผมได้ผลจริงๆเดี๋ยวการันตีให้นะครับว่าอ่าร์ดีสองสองห้าหนึ่งใช้ได้ผลแน่นะครับกไม้ผล เพราะว่าในสวนเนี้ของผมจะพ่นทั้งเงาะลังศาส์องกองทุเรียนแล้วก็ส้มจะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะมีหลากหลายก็ถามสวนเดียวน่าจะพอจะอ้างอิงได้ในพืชแต่ละชนิดนะครับที่พี่น้องเราในสำบลไแม่สามํำก็ผมจะมีท่านี้มั้งมีอะไรเสริมไหมมีมีอะไรนะเจลาซีอันนี้ที่เอาไปพ่นรอบแรกที่เอามาให้นะผิดปกติขึ้ คือลรากองปกติมันจะออกเต็มสวนเลยทีนี้มันมันดอกสองโซนปีที่แล้วอ่ะมันมันความผิดปกติคือออกสองโซนแล้วรสชาติจะดีขึ้นค่ะรสชาติจะหวานหอมอมันสำปับปกติมันจะออกเต็มโซนทีนี้มันดอกโซนใต้ก่อนทีนี้รอบรอบมันดอกเหมือนปีหนึ่งออกสองครั้งนะคะปีที่แล้วอ่ะตั้งแต่ใช้นี่ใช้ไปสองขวดเองนะเหมือนเหมือนออกกลางแล้วดูเลยทำนองนี้ไม่ออกต่อนะคะพอพอพอโซนนี้ออก เก็บด้านเสร็จปุ๊บเอาไปพ่นสองครั้งมันออกอีกเลยธรรมดาจะได้รดูเดียวไงแต่ได้แค่รุ่นเดียวแต่แต่ปีพอเอาไปพ่นแล้วมันได้สองรุ่นสวนนี่นะคะมีมีปีที่แล้วผิดปกตินะที่ใช้ไปสองขวดแต่รู้สึกใช้ใช้มากกว่าปริมาณที่เขาเขียนไว้ในขวดต้องต้องใช้แค่ห้าซีซีคำว่าผิดปกติหมายถึงว่าผิดปกติในทางที่ดีหมายถึงว่าเพิ่มเพิ่มผลผลิตหมายถึงว่ามันจะติดรุ่นเดียวแต่พอกขาพ่นไปแล้วมันติดสองรุ่นยังไง ลองกองออกมาเกือบยี่สิบปีที่สวนนะคะเนี่ยมันเพิ่งมีปีที่แล้วมันออกสองรอบมันหมายหมายถึงว่าโซนนี้ออกเสร็จปุ๊บพอพนน้นอันนี้ไปปุ๊บมันออกอีกมันเป็นออกเป็นเป็นสวนแบ่งครึ่งเลยปกติมันจะออกรวดเดียวทีนี้มันเป็นในว่าได้สองครั้งมันมาได้เดือนมิถุนาแล้วมาได้เดือนกรกฎาเอกันยาอีกอสองค,ครั้งรสชาติเป็นไงบ้างหว,วานหอมค่ะหวานหอมใช่ล,ลูกโตใสดีไหมลูกโตเกลือะไรสะอาดดีธรรมดาจะเป็นพวก ไม่เคยไม่เพราะว่าไม่เคยใช้สารเคมีเลยที่สวนนะคะใช้พวกขี้งวพวกน้ำหมักที่หมักเองแล้วก็น้ำหมักพวกผสมสดแล้วมาใช้อันนี้ผลไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยปุ๋ยปุ๋ยก็ไม่ค่อยให้จะได้ผลนะก็ถือว่าดีว่การทำเกษตรันใจสำคัญที่การจัดการเนาะการมัดการบางครั้งเราต้องพิกแพนสูตรบ้างนะคะจะไปเป๊ะบางครั้งเป๊ะเกินก็แม่ <S <S คือความอยากอยากให้มัน <chauff eur S 1> ถ้าจะอยู่ได้ก็ต้องการจัดการก็ต้องอยู่ได้ค่ะพูดถึงครอบครัวสองสามคนนี่มันถึงมันจะออกปีละครั้งเราก็อยู่ได้ครับมีมีคําถามถามกันในส่วนมากว่า as, มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแล้วก็จะออกจากงานหรือไม่ได้ทํางานเดิมแล้วเนี่ยก็จะมาประกอบอาชีพระเศษเนี่ยมันตอนโตะ๊ะยังยังสามารถจับจ่ายใช้สอย เหมือนเดิมได้ไหมความหมายถึงว่าผมมีเงินอยู่ตลอดเวลาไหมก็ถามมาอแต่แต่ที่นี่มันก็มันก็ตอบลำบากใช่มันตอบลำบากก็ลองที่ว่าเอนึกว่านึกว่าสวนสวนที่นี่ที่ที่ที่ไหนนะที่เนี่สุขสารค่ะสุโขทัยสุโขทัยสุโขทัยศรีสัจนาเลยหมู่เจ็ดตะบนแม่สามตะบลแม่สามคุณทองหล่อเนี่ยนะอ่าครับก็ถือ ถือว่าเป็นส่วนที่ศึกษาเอาแล้วกันเป็นส่วนต,ต,ตัวอย่างหรืออะไรต่างๆมาดูงานมาอะไรนี่ก็เป็นหลักเพราะว่ามันบอกทีเดียวไม่ได้ใช่ไหมใช่ครับมันมนต้องค่อยๆปล่ยซ<อ>ึ่งมันปลูกทีเดียวไม่ได้<ช>ค่ะมันต้องหลายๆอย่างไม่ใช่ใชลงแต่ส้มอย่างเดียวก็รอปีละครั้งนี่ก็ลงมันก็มีรองกองมีเงาะมีทุเรียน มีแก้วมังกรอพอหน้าแหลกเราก็ปลูกผักอะไรเสริมขายมันก็เป็นไรายได้มันก็อยู่ได้ค่ะ<อ>คือต้องทำครบวงจรครบแบบผสมผสานนะคะจะทําพืชจุดเดียวอยู่ไม่ได้<อ>ต้องทําหลายๆอย่างพองอออกเสร็จปุ๊บรองเลอออกต่อนักศา<อ>ออสตร์ออกพอรังศาสตร์ออกปุ๊บทุเรียนออกต่อทุเรียน<อ>หมดส้มบอกนี้อยู่ได้<อ>มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยสักสี่อย่างเนาะค่ะสามสี่อย่างสามสี่อย่างแค่แก้วมังกรน่ก็อยู่ได้แล้วค่ะแก้วมังกรโดยเป็นเป็นพืชที่ไม่ต้องอะไรเลย คือพ่นอย่างนี้อย่างเดียวก็ได้จะได้เอามาขายมันมันจะวนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะเป็นเป็นรายได้หมุนเวียนคือแค่กินนี่มันมันได้เยอะกว่านั่นนะคะพูดถึงถ้ามันประสบผลสาเร็จแต่ละปีนะได้เยอะกถ้าจัดการดีๆก็ลายเป็นธุรกิจไปเลยครับสามารถสร้างแบรนด์ได้ไหมสร้างยี่งได้ไหมได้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 อยได้ลยปรเทศแต่ละทำได้ใช่ใช่เราร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เราไม่ค่อยร้อยเราก็ทํางานอย่างอื่นบ้างอย่างนี้เขาก็ไปโรงเรียนบ้างอะไรบ้างเวลาเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้ไง มันก็แบบอยู่แบบเขาเขาเสริมนิดนึงได้นะครับเนือเตรงนี้นะครับการการที่คุณจะหรือใครสักคนนะครับสมมติว่าปลดเกษียณก็ปลดเกษียณมีเงินสักก้อนนึงนะครับก็ต้องดูที่ว่าพื้นที่ตรงนั้นอยู่จังหวัดไหนอยู่ตรงไหนเขาปลูกอะไรนะครับแต่ผมเชื่อว่าในประเทศไทยนะครับทุกโซมเมื่อก่อนนี้เขาบอกทุเรียนนี่ปลูกได้แต่ทางใต้ยางปลูกแต่ได้ทางใต้แต่จริงๆแล้วมาภาคเหนือผมว่าไม่ต่างกันก็ปลูกได้แล้วคุณภาพอ่าใช่ แต่ทั้งนี้ทาการปลูกนะครับฝากไว้หนึ่งหมายถึงว่าการปลูกแต่ละอย่างมันต้องเกื้อกูลกันต้องถามจัวใจตัวเองก่อนคุณชอบกินอะไรนะครับปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกก่อนเงินเงินก้อนนี้นะครับหมายถึงว่าคุณชอบกินส้มคุณปลูกส้มคุณชอบกินอะไรคุณก็ปลูกไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับการทาสวนนั้นเหมือนเราเอาเงินฝากธนาคารไว้บางครั้งอาจจะดีกว่าฝากธนาคารเพราะปีหนึ่งถ้าเกิดราคาดีนะครับ มันก็ให้ผลเกินคุ้มนะครับส้มเมื่อก่อนนี้ทํากันไม,ไม่เท่าไหร่หลังจากที่พอราคาดีก็ผลก็ปลูกกันนะครับแล้ววันนี้ที่นี่ทุเรียนราคาดีก็เริ่มขยับขยายากันมาปลูกอีกหลายสวนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ต้องถามใจก่อนนะครับเราโดยเฉพาะพื้นที่แต่ละพื้นที่นั้น เราบอกว่าผลแล้วใช่มันต้องสอดคล้องในในบริบทของมันให้สอดคล้องกับตัวเองใช่ให้สอดคล้องกับพื้นที่นะใช่เพราะผลไม้ก็มีชื่อเสียงอะไรถูกต้องเราก็เอาเป็นหลักไว้ถูกต้องแต่ทุเรียนสามารถเสริมเข้ามาได้ใช่ครับแล้วส้มล่ะต้นหนึ่งเนี่ยมันได้หมื่นบาทไหมไม่ไม่ถึงไม่ถึงอย่างนี้ก็ประมาณห้าพันทุเรียนได้นะอ่าทุเรียนได้ทุเรียนได้ทุเรียนได้ครับเราก็เลือกปลูกพืชที่แพงด้วยใช่แล้วก็ปลูกพืชที่มีท้องถิ่นด้วยเพราะว่าทุเรียนเขาก็ปลูก ปลูกกันก็ปีๆหนึ่งก็ได้แค่ครั้งเดียวใช่แต่ส้มเขาเขาจะออกมาให้เรามาเสริมเสริมรายได้ทุเรียนถูกต้องนะครับจริงๆอย่างอย่างที่เมื่อกี้แฟนก็เล่าให้ฟังนะครับถ้าอย่างแก้วมังกรเนี่ยบ้านเราเนี่ยเขาว่าเคยดูข่าวว่าแก้วมังกรว่าฉีดยาที่นี่เราบลอได้แก้วมังกรไม่เคยฉีดสารเคมีแม่แต่นิดเดียวครับปุ๋ยยังไม่เคยใช่แต่ปุ๋ยหมักปุ๋ยกิงัวกี่ควายใช่แต่พวกนี้ทั้งนั้นเองนะครับแล้วให้ผลผลิตดีด้วยแล้วรสชาติดีที่นี่นะครับ คนหลังก็ไม่ต้องทําอะไรก็ทอนทุกอย่างที่นี่ผมผมบอกว่าที่นี่ผมอาจจะดวงดีไงครับที่นี่ปลูกผลไม้ได้ผลทุกอย่างทุกทุกชนิดตอนนี้ผมก็ลองเอาอินทผลผลามมาปลูกแล้วก็อะโวคาโดตอนนี้อะโวคาโดนี่เข้าสามปีแล้วลองดูว่าจะได้ผลไหมถ้าได้ผลก็น่าจะเป็นอ่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าน่าจะช่วยเสเริมในสวนแล้วก็มีอะไรนะละมุดเขาเรียกทออินอทออะไรไหม จำไม่ได้ละเสียนทอหรืออะไรก็เป็นระบุตอินเดียอะไรเนี่ยนะครับตอนนี้กําลังเอามาปลูกอยู่นะครับก็อยากจะให้มันไหลายๆผลไม้นะครับแต่ลักษณะดินดีดินรวสมบูรณ์ใช่มันอยู่ที่โครงสร้างของดินไงใช่เนาะแต่ณวันนี้คือผมว่าเอ่ออ่านะครับสวนแต่สวนเป็นดินทรายเนาะบ้านอ่ะใช่ดินน้ำโยมด้วยล้วนๆปนทรายล้วนปนทรายใช่ไม่ใช่ทรายเป็นล้วนปนทราย ต่ก็ไม่ถึงขนาดมันก็ปลูกได้ทุกอย่างนะคะใช่มันเป็นรถเป็นทรายเอ้ยมังคุดอ่ะมังคุดก็ได้กินมังคุดก็ได้นะใช่ที่นี่มังคุดก็ดีแต่มังคุดละน้อยค่ะในสวนหลังบ้านมันจะเป็นสวนที่ตังเขตเขตรเหนือตอนล่างเนาะมีมีพืชทางตะวันตกมันอยู่ที่คนดูแลด้วยละค่ะการปลูกพันธุ์ทำสวนต้องใส่ใจต้องดูแลน้ำอย่าให้ขาดอย่างเงี้ยครับยังไงก็เออมาเยี่ยมสวนก็ได้ ตัวัพท์มาหามาคุยได้นะคะตรช่วงนี้กำลังผู้ที่มีความอะไรมีประสบการเนาะก็ก็พอได้ก็พอได้ก็ประสบการณ์กเกือบสามสิบปีแล้วครับเนาะ่านมาทุกอย่างียิ่งหน้าทำเลยที่ทำไม่มีตังค์กวทำารับมันไม่มีความรู้ด้วยปลูกอาศัยถามคนนั้นถามคนนี้เปิดตำรามั่งอะไรเงี้ยพอมันออกลูกก็ถือว่าประสบพอสำเร็จขายได้มากได้น้อยเราเราก็ยังไม่ใส่ใจเท่าไหร่เพื่อให้มันออกลูกรสชาติ คร <Okay. S 2> ก็เดี๋ยวจะพาไปดูการอะไรการตอบสนองอ่าใช่แล้วข้าพาไปดูแล้ววันนี้ <จะ S 1> ทุเรียนกละล่ามด,ดอกใช่ับ<ะ>ทุเรียนว่าเป็นอย่างไรบ้างอ่าใช่ไปดูระหว่างที่เคยเคยผมเกิดไปเมื่องวดที่แล้วว่าเดี๋ยวเรามาดูการทดสอบการทดลองนะครับแล้วเราก็จะมาประมวลผลอีกครั้งนึงที่คลิปที่แล้วนะครับที่ที่เราได้คุยกันนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูว่าระหว่างที่เราใช้ อ่าดีสองห้าสองสองสองห้าห้าหนึ่งกะของที่ผมทําเองแล้วไปดูกันนะครับเนาะเราก็จะได้เห็นนะครับอก่อนทิ้งท้ายเนื้องจ้าใครสนใจนะครับในเรื่องผลไม้หลายอย่างนะครับติดต่อได้นะครับที่ไลน์ท้องลอนะครับศูนย์หกสี่แปดห้าสองแปดสองศูนย์เจ็ดนะครับแต่ก็บางปัญหานะก็ไม่ใช่ตอบท่านหมดนะครับเราจะตอบได้เท่าที่รู้ถ้าตอบไม่ได้นะครับก็อาจจะไปปรึกษาท่านผู้รู้ที่ มีหลายหลายที่หลายแห่งนะครับเนาะแตนะ่ที่ที่มีความรู้มากกว่าเรานะครับเราต้องอาศัยาทางของกรมวิชาการเกษตรบ้างนะครับความพัฒนาที่ดินบ้างของไอ้ส่งเสริมการเกษตรบ้านเราเนี่ยครับเนาให้คาปรึกษาอย่างดีนะครับ,รบพี่น้องเราถ้า,าไม่ไหวจริงๆก็ต้องไปหานะครับทางเกษตรตำบลเกษตรอำเภอนะครับกรมวิชาการเกษตรนะครับได้ครับยินดีที่จะให้ความรู้โดยเฉพาะเกษตรอำเภอนะครับเกษตรตำบลวิ่งมาเลยครับถ้าเรามีปัญหาวิ่งมาดูที่สวนเลยก็ฝากพวกเราไว้กันละกันนะครับ อขอบคุณมากครับขอบคุณม,ณมกกันจะเริ่มฟื้นเลยวะเนี่ยเริ่มฟื้นแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเนี่นนยใบใบเริ่มดีเริ่มดีวะใบี่แตษใหม่จะเริ่มดีแล้วเนี่ยคิดว่าใครว่าไม่ไม่น่ารอดไม่น่ารอดตัวเนี้ย ตันนี้มันเป็นไอ้หนอนกินก็ไม่ได้ดูมนะันนทิ้งมันนะต้องมาดูตัวน,นี้ที่ในฝั่งนี้นี่จะเป็นของเนีย่ยเดี๋ยวจะไปดูมันออกดอกอันนี้เป็นอาร์ดีสองห้าห้าหนึ่งฝั่งโน้นน่าจะเป็นของไอ้ที่ใช่ทั่วไปต้นนี้เป็นพื้นเมืองที่กำลังจะออกในโซนนี้จะเป็นของ อาดีสองห้าหนึ่งทั้งหมดโซนนี้นะนี่กำลังจะเริ่มออกดอกนี่เป็นทุเรียนพื้นเมืองเนี่ยเนี่ยเนี่ยดที่มันกําลังจะเริ่มออกมันก็เริ่มดีเห็นไหมแต่ต้องไปดูที่ต้นต้นน้ถึงจะเยอะมากต้นนี้ต้นทีสิบห้าปีนี่อันนี้ไม่รู้พันอะไรแต่เป็นพันพื้นเมืองเราไว้เอาไว้ผสมแก้สอนอ่าในต้นต้นนี้นี่ของอาดีสองห้าหนึ่ง ตัวนี้อายุสิบสี่ปีเนี่ยมันออกถึงต้องไปโอ้มันออกยอดมันยอดถึงไหนมันออกถึงนั่นออกปลายยอดเล็กมันออกทั่วหมดเลยเนี่ยมันก็เลยจําเป็นจะต้องมาจะดกนะอ่ามันเลยจงเป็นต้องเอาช่วยกันให้คนงานเอาทั้งน้นออกทั้งยอดปลายยอดออกว่ามันจะดอกทางคนจะไม่สมบูรณ์ไงแต่ดอกมากดอกดอกดอกมากเ็ดูได้ ล้วดูเฉพาะกิ่ออองทางโน้นหรืะเราดูบนนู้นนี่แหละไอหนาวนี่เราจะได้รู้ว่าอยู่ไม่อยู่<ม>นะถ้าเนี่ยตั้งแต่วันนี้ไปถ้าอากาศเริ่มหนาวมันลดนะถ้ามันไม่สลัดนี่นะโอเคสแสดงว่าของ r อดีสองห้าหนึ่งใช้ได้ผลอันนี้นี่โลละหลายวันแล้วนะกิ่งน,นี่ดูดอกวันนี้แข็งบดอ้นนี้ ลงมานีนมีต้เท่าไรเนี่ยที่เราโลอกออกมาต้นนนทรัแล้วต้นตนนทอ,ออกโคนออกเลยนะออกตรงโคนเลยนะนะแต่ต้นนนะท่ะที่ว่าที่อยู่ยงเงี้ยเรเดินไปเรื่อยๆจะเห็นนะตน้นนนออกถึงกระทั่งแม้แต่ตรงโคนยังออกดอกที่ที่ใช้อยู่นะอลองไปดูไหมอ่า<ป>นะอาจจะลกนิดนึงนะสวนเพราะงี้สวน ไม่ได้ใช้ยาค่ายาในชุดน,นี้กำลังออกนี้ก็ใช้อาดีทั้งหมดเลยเนี่ยเนี่ยขนาดต้นไม่สมบูรณ์ยังออกเลยเนี่ย,ยต้นต้นที่มันโดนเนี่ย nei, ต้นนี้ที่มันเป็นโรคไปมันเฉี่ไปกิ่งนี้มันก็ออกเลยเนี่ยคือตต้นนี้ไม่สมบูรณ์แต่ก็ออกที่เราพ่น Everyone. อ่ะมาดูต้นที่สมบูรณ์ ถือต้นไงต้นต้นไม่สมบูรณ์เป็นโรคไงเป็นโรคไงมันเป็นโรคไอยางไหลนี่นี่ครัต้นนี้สมบูรณ์มาดูได้เลยมันออกตั้งแต่นี่เลยนี่นี่ออกตั้งแต่กิ่งล่างเนี่ยนี่สองนี่อันนี้แปดปีเนี่ยมันจะเริ่มออกตั้งแต่กิ่งล่างดูนะทุกจนถึงมูในยอดดู่นออกจฉพาะโคนนี่ดูโคนยังออกเลยนี่เดี๋ยวไปดูต้นโคนมันนั้นออก ออกเยอะมากของโคนะถึงว่าเอมันอาจจะเกิดจากที่อ่าน้ำน้ํายาที่เราพ่นมันอ่ามันไหลลงมาป่าไม่รู้นะเราไปดูตัวน้อจะเห็นชัดชัดมากเงาะตรงนี้นี่ก็ใช้อาดีสองห้าห้าหนึ่งกันนะแต่ตอนนี้มันยังไม่นั่นไงเงาะเนี่ยใบมันยังไม่แก่จัดก็เลยพ่นไว้ก่อนแต่ยังไม่ได้ให้น้ำนลงนิดนึงหนาอนี้ อันนี้ต้นนี้ก็โซมแนละ้วดูมันเปลือกแตกแต่พอใช้แล้วมันเริ่มดีขึ้นมานแ,แต่ที่มันจะเป็นโรคมันเป็นแตกเนื้อใหม่เลยนี่นี่ที่ใช้อาดิอาอะไรไปนเนี่ยอาดิสองห้าหนึ่งใช่ไหมใช่เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยแทนที่มันจะเน่ามันอาเปลือกใหม่แตกไอ้เนื้อใหม่แตกออกมานี่เหมือนกับขยายเหมือนกับขยายต้นเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นละมุดอินเดียกำลังมาปลูกใหม่เพื่อที่จะลองดูนะตอนเลนี้ตรงนี้ยังไม่ต้องผสมใจมันรอให้ได้ผลก่อนตอนนี้กำลังมาทดลองปลูกนี่เนี่ยอ่าใช่นี่ต้นนี้นี่นี่นนนนก็อารี สองห้าหนึ่งตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่จะลองเปรียบเทียบดูว่าติใช้ไม่ใช่ดูตั้งแต่โคนะดูมันออกตั้งแต่โคเลยเนี่ยไม่รู้ติดติดป่ไว่รา้ในโคไม่เคยเห็นไม่ใครติดสักทีเคยเห็นไหมล็อกเตอร์กอนเคยเห็นไหมได้ได้ได้มัไม่ใช่โคมันเคยติดลูกไหมแต่ว่ามันจะติดแต่ว่ามันจะทํางานลําบากเออเวลาเราจะขึ้นต้นเวลาจะอะไรเงี้ยเนี่ยดูดูมันออกมาดูทางนี้หนี่งห่เนี่ยลูกออกมันจะทํางานลําบากเห็นไหนเมื่อไรเนี่ยเหมือนทุเรียนต่างไงทุเรียนตามือออก เต็มเลหมดเลยดอกมากดอกมันดูที่เราไม่รีบมันจะเกิดมายอดมันนู้นน่ะน่ะยอดอ่ะน่ะย,ยอดแต่เล,ล็กๆลนู้นมาถึงยอดแล้วออกอ,ะอ่ะโอเคอีก<ช>สี่เดือน,นเจอกันสภาพงอก็โอเคนะบใงอ่างอโอเคก็อรอดูความความสมบูรณ์นะเราต้องดูความสมบูรณ์ของใบแต่ตอนนี้ใบมันยังไม่แก่ไง พอใบแก่เ,กเ,เราะนะถึงจะเริ่มให้น้ำแล้วก็พ่นใน Rd สองห้าห้าหนึ่งต่อนีโอเคเดี๋ยวไปดูส้มส้มก็มีนะที่พ่น Rd สองห้าหนึ่งส้มก็ดีนะอย่รอรอใบชุดนี้แก่เนี่ยถึงจะเริ่มให้น้ำ เริ่มให้ดอกออกดอกปีนี้ไม่ค่อยได้แต่งกิ่งไงเวลาไม่มีงานเยอะผักกาดก็ได้ผลน่ะไปรู้ผักกาดไหมใช้อาร์ดีสองห้าหนึ่งอ่ะผัะกากาศเราเนี่ยผักกาดผักที่เราปลูกกินเนี่ยเราปลูกทุกอย่างในสวนไง แก่อมังกรเอออะไรเอออยู่โซนนะู้นอะไรเนาะอากาศลดน้ำแล้วก็ฉีดต้นนี้เข้าไปใช่กระเขียวอืม,มาาอากาศกระปุกแต่อยู่นู้นเนี่ยต้นต้นนี้เดี๋ยวมาดูต้นนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็โซนนี้ไม่ได้ใช้ไงนะโซนนี้ต้องแทบแทบแต่นี่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็ออกใช่ไหมนี่ไปตัดยอดมันว่า มันบอกอะ้กูตัดยอดในนั่นไปตัดยอดต่ําไปแต่ว่าน่าจะพอดีเพราะถ้าเกิดอานาคตจะปลูกระบบชิดจะเอาต้นนี้ลองลอง,ลองดูเป็นตัวอย่างาดูระบบชิดด้วย่ัโซนนี้จะทั้งหมดกาลังออกเหมือนกันเหมือนกันโซน,นนี้ตซนนี้สองห้าหนึ่งนี่ใบส้มที่ใช้อาร์ดีสองห้าหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูมันออกมันออกมาจะ มันจะผิดกันกอ่าใบมันจะใหญ่แล้วดูดูดูใบว่าใบเดิมมันดูเล็กเลๆเอยู่แล้วเนี่ยแ,แ,แล้วมันเป็นโรคไอ้กินนิ่งแต่พอมันแตกมาดูใบมันแตกมาใช่ไหมล่ะเนี่ยอ่าโรคก,กินนิ่งก็จะเริ่มหายเห็นไหมเล่นยาเลยนะเพนนะใช่ใช่ถ้าถ้านี้ใช้ได้ใช้กระส้มได้ผลนะรับรองในตำบลแม่สินแม่สามนี่ดังมากอืม,อม ตอนนี้เป็นโซนลงส้มเลยแล้วปลูกส้มมากที่สุดในประเทศไทยตำบลแม่สินเนี่ยนะยี่สิบห้าหมู่บ้านเนะี่ยส้มทั้งนั้นเลยถ้าจับเจาะส้มได้ถ้าส้มโอเคนะันนี่ถึงว่าอันนี้แบ่งโซนเลยไงอันนี้โซนของดรกรออาร์ดีสองห้าหนึ่งอันนี้โซนของเราจะได้จะได้เปรียบเทียบให้เขามาดูเลยเฮ้ยใ,ใช่อันนี้เป็นอย่างนี้นะ,ะต่อไปเราก็จะได้ใครสนใจเรามาดูได้เลยว่าเออเนี่ยอันนี้มันใช้อาร์ดีสองห้าหนึ่งเปรียบเทียบให้เขาเห็นเลยไง บางทีกเกษตรกรเราเขาใช้คือใครว่าไหลดีเอาหมดแต่นี้มันก็ไม่มีข้อเปรียบเทียบไงระหว่างาระหว่างใช้กับไม่ใช้แต่นี้เรามีข้อเปรียบเทียบได้เลยใบเป็นเงาดูอ่าใช่ก็มีน้องอย่างที่ว่าที่มา,าไปสามขวดน่ะเข้ามาดูสวนแนะเออมันดีของผมนี่ไงของเขาบางทีใบหล่น เกือบจะตายเหมือนต้นนั้นดูแล้วคล้ายๆลักษณะกรับเหมืนต้นนั่นไงก็เลยมาเอาไปต้นนู้นทำแล้วนู่นอันนี้สองห้างดูความดีมนี้ยังเห็นเลยนู้นความดอกของมัน,นนู่นดอกต้นนู้นนขนาดต้นไม่ก็สมรู้นั้นน,นู้นต้นนู้นดอกมากดอกอะมองตรงนี้มองมองเห็นเลยนี่นมองตรงจุดนี้ มองเห็นดอกเลยนะเนี่ยโซนนี้ตั้งโซนเนี่ยดูดูส้มเดยดูสังเกตดูแตกใบามามันแตกใบดีปนะ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่อน่าใช่พอคือใบเดิมมะมันไม่ได้ใช้ไงนี่ใช้พอมันแตกใบามาชุบมาใบใบมันเริ่มดีไงน,ะน,นี่มองดูตัวนี้ก็ได้ว่าใบามันดีขึ้นเลยเพราะว่าไงไใบใหญ่นะใบใหญ่เขียว ข้างล่างมันเป็นโลคก,กินดิ่งเมื่อก่อนนี่นะอย่างว่าส้มก็น่าจะได้ผลยังเงรอรอรอเนี่ยรอยสักสีเดือนนะได้ได้เห็นผลได้ได้รู้แต่ว่าต้นน้ก็ดูออกใบแล้วนั่นนะนะเนี่ยช่วงนี้ใช้อาดีทั้งหมดเลยเนะี่ยโซนเนี้ยแต่ฝั่งนู้นก็จะเป็นของที่เราทำเอง เสาลดนี่ก็ปลูกเล่นๆน,นี่ปลูกเล่นก็ได้ตังค์เหมือนกันเนใช่เขาไปกินกันเขาเอาเกลือใส่เอานั้นใส่แล้วก็กินตักกินกนส,สดเลยเหรอออันนี้นะพันในสีชมพูเงาะเนี่ยอันนี้ก็พน่นอาร์ดีสองห้ามันเป็นโซนโซนนี้ไงเนี่ยใบเริ่มดีใบเนี่ยจะออกแล้วนะถ้าอยากให้น้ำานะออกดอกเลย อันนี้เป็นในพันธุ์พื้นเมืองไม่ได้สนใจมันไงไพันธุ์นี้เขาเรียกอะไรพันธุ์สีชมพูอะแต่สีนั้นคนมันดีจริงเราถึงบอ,อกเนี่ยอันนี้ไม่ได้ตั้งใจปลูกเลยนะมะนาวเนี่ยจาวนี้เขาก็เคยใช้โอเค